อ๋อเทคนิคการเล่นมือซ้าย
อ่า
ช่วงแรก slow rock
โอเคโอเค อ่าโอเคบอก
เอาเลยพี่
เออคอร์ดอย่างนี้นะครับเป็นโน้ตมันเป็นสามพยางค์นะ ตับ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 เนี่ยแรกจะเป็นอย่างนี้จังหวะ เดินเบสมาก่อน มานะมันก็จะมาโดเรมีฟาแล้วก็จับคอร์ดเลยโดเรมีฟา F ก่อน G minor C
C
เซเว่น F อย่างละสองห้องนะ อ่ามันจะเป็นอย่างนี้
อ่า
อ่าทีนี้ คอร์ดจังหวะเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนจังหวะให้ คอร์ดมีไม่มีอะไรนะครับวนมีอยู่แค่นี้แหละคอร์ดมีแค่นี้
อ่าตอน อ่าวิวิธีเล่นมือซ้ายเมื่อกี้ตอนเล่น intro ก็เล่นตอนท่อนร้องท่อนแรกได้ด้วยใช่ไหมโปรดมารัก
เหมือนกันเลยใช่เหมือนกันเลย อ่า
เธออย่าง ตึง ตึง ต้องตึงจะจะตึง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 อ่ามีเน้นด้วยนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งอย่างเงี้ยแต่เขาเรียกจังหวะหกแปดอ่าหรือ slow rock
อ่า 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 บอกเขาหกแปด
อ่า
ทีนี้ท่อนกลาง อันนี้ไม่มีอะไรก็คือคอร์ด F sharp แล้วก็ C เบสอยู่ที่ C มือซ้ายนะนิ้วก้อย แล้วก็ D minor
อ่า
B flat นะ B flat
อ่าเล่นสลับเบสอ๋อตัวแต่ตัว
ใช่
B flat ไม่ต้องสลับเบส
อ่า B flat ไม่ต้องสลับเบส
อ่า
แล้วก็ ซี เซเว่น ไม่ต้องสลับเบสแล้วก็มาเดินเบสมา
อ่า
อ่าตัวนี้นะครับ
อ่า
สลับเบส สองเที่ยว จะเอาง่ายๆแล้วกันเนาะ
อ่าอันนี้แบบง่ายๆไม่ไม่มีสลับเบสอ่า
อ่า แล้วก็กลับมาเหมือนเดิม slow rock มาละกันเนาะ มาเถิดมารัก F เป็นเธอยิ่งนัก จะบอกให้รู้
B flat อ่า
B minor G minor
G minor
F D minor มารักกัน เนาะเนี่ยมือ D minor
no ลง D minor
อ่า D minor ครับแค่นี้แหละ
อ่าโอเค
เพลงเพลงนี้จะไม่มีอะไร
อ่าครับ
แต่นี่เนื้อผมจำไม่ได้มันมันก็เลยไอ้นี่ไง
ครับพี่
ต้องต้องผมต้องร้องได้ด้วย
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวร้องได้ด้วยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันศุกร์มาอ่านใหม่ด้วย
อ่าครับผม
เพราะผมจะ